Icons 8 Music.
ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าเครื่องบันทึกนะคะ พอเราเปิดขึ้นมาก็จะขึ้นหน้านี้ เราก็เลือกภาษาได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะมีหลายภาษา เราก็เลือกภาษาไทยค่ะ แล้วก็กดปรับปรุง ส่วนตั้งค่าความละเอียดเป็น 2 ล้านไหมก็กดไม่นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านได้เลยค่ะ ซึ่งรหัสผ่านจะต้องประกอบไปด้วยอักษรตัวใหญ่ อักษรตัวเล็ก แล้วก็ตัวเลขนะคะ แล้วก็กดเปิดใช้งานค่ะ อีเมลตรงนี้นะคะ เราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ในที่เราไม่ได้ใส่นะคะ ส่วนก็กดต่อไปค่ะ Hilook Vision อันนี้หน้านี้ก็คือการตั้งค่าสถานะดูออนไลน์ผ่านมือถือนะคะ ก็คือให้กดเปิดใช้งานค่ะ แล้วก็ให้เช็คสถานะตรงนี้ให้ขึ้นออนไลน์นะคะ การเข้ารหัส stream เราจะกดก็ได้หรือไม่กดก็ได้คำว่าการเข้ารหัส stream หมายถึงว่าถ้าเครื่องที่ 2 3 4 ต้องการดูโดยใช้ user กับ password เรา เขาจะต้องใส่รหัส stream ก็คือรหัสตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่ามันยุ่งยากไม่ต้องให้เขาใส่ก็ได้ค่ะ ก็กดปิดได้เลย ส่วนรหัสยืนยันตรงนี้ใช่ไหมคะ เราสามารถแก้ไขก็ได้เป็นรหัสอะไรก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือ QR code ไว้สำหรับสแกนดูออนไลน์ผ่านมือถือนะคะ ต่อไปก็คือ ความรักษาความปลอดภัยคำถามนะคะ อันนี้ลูกค้าก็คือต้องตั้ง เราสามารถตั้งคำถามอะไรก็ได้คำตอบอะไรก็ได้ แต่ว่าให้จำได้นะคะ เพื่อเป็นการแบบถ้าเราลืมรหัสอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถเข้าโดยการตอบคำถามพวกที่เราตั้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นการสมมุตินะคะ ก็กดปรับปรุง แล้วก็ต่อไปก็กดกำหนดค่าด้วยตัวเอง อันนี้เป็นการวาดรูปนะคะ เราจะวาดรูปอะไรก็ได้ค่ะ แต่ทางร้านจะวาดรูปเป็นตัว Z นะคะ กดวาดให้เหมือนกัน2ครั้งค่ะ ค่ะสำหรับหน้านี้เราก็เลือกวันที่นะคะ ก็คือปรับ time zone เป็นกรุงเทพค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องแก้อะไรค่ะ กดต่อไปค่ะ ต่อไป ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือหน้าฮาร์ดดิสก์นะคะ ถ้ามันยังไม่ format ให้ลูกค้าเช็คตรงนี้นะคะ ว่าพื้นที่ว่างจะต้องเป็น 9111 ค่ะ ถ้ามันยังไม่ format ให้ลูกค้ากดติ๊กถูกข้างหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเตรียมใช้งานตรงนี้ค่ะ มันก็จะถามว่าต้องการ format ไหม ก็ให้ลูกค้ากดตกลง เนี่ยค่ะ ลูกค้าต้องรอตรงนี้ครบให้ครบ 100%นะคะ โอเค ถ้าเมื่อ format เสร็จแล้ว มันก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ขึ้นค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้ format ตรงนี้จะเป็น0แล้วกดถัดไปค่ะ อันนี้กดถัดไปได้เลยเป็นกล้อง IP เราสามารถเพิ่มกล้อง IP ได้